สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง The One วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถ ZX-25R ก็ถือว่าเป็นรถที่หาได้ยากนะครับ ตัวนี้ก็มาเจอตัวนะครับ ก็จับมารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ อันนี้เจ้าของรถไม่ประสงค์ออกกล้องนะครับ ก็จะถามข้อมูลพี่เขาเอานะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่น ZX-25R สี่สูบเรียงนะครับ กี่แรงม้าพี่
จำบ่ได้
จำไม่ได้
<laughs>
มัน มัน มันสามสิบหรือสี่สิบกว่า
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ประมาณนั้นเนาะมันคงไม่ห่างจาก
คร่าว
อาร์ สาม มากนะครับ
ๆใช่
ประมาณนี้นะ นี่ก็เป็นสี่สูบนะครับ เป็นรุ่น น่าจะเป็นซุปเปอร์สปอร์ตนะ
ก็จะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นตัวสนามเหมือนกันตัวหนึ่ง
ประมาณ เนาะพี่นะ เพราะมันเป็นรถสนามนะ ก็ลองมาจาก ZX-6R นะครับ ตัวนี้ก็รอเลย เป็นรถสนาม เต็มตัวนะ ไม่เหมือนกับ อาร์ สาม ของเรานะ ของ อาร์ สาม ของเราก็เป็นพวก น่าจะเป็น สปอร์ต sport bike นะ แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นซุปเปอร์สปอร์ตนะครับ ตัวเล็ก มาดูรอบคันนะ รูปทรงก็สวยเลยนะ ตามรถสไตล์สนามนะครับซุปเปอร์สปอร์ต
มีแอร์แบ็ก
รอ ข้างหน้าก็โช้คหัวกลับ เป็นโช้คของอะไรพี่ คายาวะวะคาวาเอโชวะ
น่าจะโชว์ว่าเพราะว่าเป็นตรงนี่นี่มันจะมีบอกเลยใช่
เนาะ มันจะเป็นของโชวะเพราะว่ามันจะจับมือกันกับคาวาเนาะ
ของโชว์ว่าใช่ ใช่
เป็นโช้คหัวกลับของ โชวะนะ ก็ตัวนี้ก็ เบรกออกปั๊มเดียวนะพี่นะ
ใช่ครับ
ยังไม่สองข้างนะครับ เขาเรียกจานอะไรพี่ เขาเรียกปั๊มอะไร เป็นตัวจับดิเรียนเมาส์ปะ
เรเดียนเมาส์
เนาะ รอเลย
อ๋อประกันล้มของศูนย์โดยตรงข้างละหกพัน
อ่า มา หล่อไฟหน้าก็ ตัวนี้น่าจะเป็น แอล อี ดี ทั้งคันหรือเปล่าพี่
ใช่ถอดแบบมาจากรุ่นพี่เลย แซด เอ็กซ์ หก ถอดแบบ
ตัวนี้ก็ เหมือนกันหมดเลยนะพี่นะ ZX สิบ
ใช่
อาร์ ZX หก อาร์ นะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้องเล็กของ ตระกูล ZX นะครับ
เดี๋ยวเรา
คาวาหล่อๆเลยนะ
ไฟท้ายเวลา
ดูหน้าไมค์นะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นหน้าไมค์ดิจิตอลผสมอนาล็อกอยู่เนาะ
ใช่ใช่
ตัวนี้มีหน้าไมค์บอกอะไรบ้างพี่
ก็จะมีโหมด
เอาคร่าวๆก็ได้ครับ
มันจะมีโหมดเราเราก็กดปุ่มเซตตัวนี้ปุ๊บหนึ่งทีตัวนี้ก็จะกระพริบ อันนี้จะเป็นโหมด fast ก็คือทำอ่าเรียกแรงมารีแรงมามันได้ทั้งหมด
เดี๋ยวแป๊บนึงผมยื่นไมค์ดีกว่านะ จะได้ยินเสียงพี่ด้วยเอา
มันจะรีดแรงม้าออกมาได้มากที่สุดแต่ถ้าเรากดปุ่มล่างปุ๊บมันจะเปลี่ยนมาเป็นเป็นโหมด low
เดี๋ยวผมเวลาผม
อ่าโหมด low เนี่ยโหมด low ก็คือแบบขี่ใช้งานทั่วไป save น้ำมัน
อืม
อ่าอาจจะไม่ได้รีดแรงม้าออกมาได้เท่าไหร่ อาจจะเป็นโหมดใช้งานทั่วไปมากกว่า แล้วเราก็สมมุติถ้าเราปรับเป็นโหมดอ่ะปรับเป็นโหมด fast เรากดขึ้น โหมด low เราปรับกดลงประมาณนี้ สมมติอ่ะผมเอาโหมด fast ไว้ก็กดเซตหนึ่งที มันก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นตัวเลขอ่าของ traction control ที่ว่ากันล้อสะบัดอ่ะ
ครับ
จะ save ได้มากที่สุดอะไรเงี้ย ก็คือปรับได้สามระดับเหมือนกัน แต่ความรู้สึก feel ส่วนตัวผมนะ ตัวเลขยิ่งเยอะ เสียงท่อยิ่งลั่นมากขึ้น
อืม
ไม่รู้ว่ามันเป็นระบบอะไรสักอย่าง
หมวดหมวดไหนที่มันแรงสุดอะพี่
อาจจะเป็นนี้แหละอ่ะ เอฟ สาม
เอฟ สาม ใช่ไหม
อ่ะ feel ผมนะ feel ผมที่ที่ขับมาอะไรประมาณนี้ แต่ส่วนใหญ่ผมชอบ feel ที่สองมากกว่า ไม่เอากลางๆพอ เราขี่บนท้องถนนนี่รถมันเยอะ อืม แต่ถ้าขี่ใช้งานประจำวันทุกวัน แนะนำให้ทุกคนปรับเป็นโหมด L แล้วปรับตัวเลขตรงนี้ให้เป็นเลขสองหรือเลขหนึ่งก็ได้ แค่นั้นครับ ประมาณนี้คร่าว
หน้าจอก็ยังเป็นผสมผสานจากกับอนาล็อกนะครับ
ๆ ใช
ดิจิตอล่นะยังไม่เป็นดิจิตอลเต็มตัว
ใช่ โอเค ประมาณ
สวยถือว่าสวยนะพี่ แล้ว
ใช่เพราะผมว่าผมผม
แล้วทำไมทำไมถึงตัดสินใจออกรุ่นนี้อะพี่
จริง ๆ อยากได้ซีซีที่สูงกว่านี้ อ่า จริง ๆ เราอยากได้ซีซีที่สูงกว่านี้ แต่ว่า ราคามันนะราคาของมันมันในในราคามือสองเนี่ยผมถือผมถือว่าโอเค ออกได้ขี่รอได้ และอีกอย่างเวลาออกทริปกันจริง ๆ เราก็ไม่ได้ไปเร่งตามซีซีสูงๆมากเท่าไหร่อยู่แล้ว ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้ไปไหนอย่างเงี้ย แต่นานๆถ้าออกทีได้ก็จะแบบเต็มที่กับร้อยสี่ร้อยหกนั่นคือเต็มที่ของผมแหละ แล้วก็ drop ลงมาขี่ใช้ชีวิตประจำวันก็ประมาณร้อยยี่ร้อยสามประมาณนี้คร่าวๆอ่า
แฮนด์จับก็อยู่ข้างล่างตามสไตล์รถ
อ่าเป็นจับใต้
ซูเปอร์สปอร์ตนะพี่นะ
ใช่
เพราะว่าถ้าเป็น อาร์ สาม ของเราเป็นเป็นซูเปอร์ไม่ไม่ใช่ซูเปอร์เดี๋ยวเป็น
เป็นสปอร์ต นั่นแหละใช่
sport bike เนาะเขาเรียกว่า sport bike ก็ ไอตัวแฮนด์ก็จะจับอยู่บนแผงคอนะ
เรามาฟังเสียงกันไหม
ยังไม่ เดี๋ยว ไฟท้ายขอดูไฟท้ายหน่อยพี่ ไฟท้ายก็ ก็คล้ายๆกันหมดเลยนะพี่เนาะเออ
ทุกที่เลยเหมือนทุกที่เลย แต่ว่าเวลาเรากำเบรกก็จะประมาณ
อืมถ้ากำเบรกมันก็มันก็เต็มอันนี้ตัวไฟท้ายนี่คือเดิมๆมาจากศูนย์เลยใช่ไหมพี่
เดิมๆเลยจ้ะ
ไม่ใช่ไฟท้ายแต่งเนาะ
ใช่
ก็จะเป็นรูปเหมือนรูปตัว เอ เนาะ
ใช่
ถือว่า โอเคนะแต่ยางก็ยัง มันร้อยหกสิบอ่ะพี่หรือว่าร้อยห้าสิบ
ประมาณร้อยหกหรือร้อยห้าร้อยห้า
ร้อยห้าเนาะ
ไม่แน่ใจ น่าจะอยู่ร้อยอ่าร้อยห้าร้อยห้าสิบครับครับขอบสิบเจ็ด
ร้อยห้า นี่นะก็ เดิมๆก็ใหญ่จากของอาสามาเบอร์หนึ่งเพราะว่าอาสามยางหลังร้อยสี่ยางหน้าจะร้อยสิบนะ
ใช่ ร้อยสี่ ใช่ร้อยสิบเท่ากัน
ร้อยสิบ อันนี้ก็ คาร์บอน เกือบเกือบเต็มลำเลยนะ
ใช่
อันนี้ยังเป็นเป็นงานฟิล์มนะพี่นะ
เป็นงานฟิล์มลอยน้ำ
ถือว่างานเนี้ย ถือว่าโอเคเลยนะอันนี้พี่ทำเองเหรอ
ทำกันเอง ทำกันเองทำกันเอง ทำกับเพื่อน
ถือว่าโอเคนะพี่นะ มี รถคันนี้เป็นรถมือสองนะพี่นะ
ๆใช่ครับ
มีของแต่งอะไรที่มันติดรถมาให้บ้าง
จริงๆเนี่ยทั้งคันหมดเลยจริงๆมันไม่ใช่ของแต่งเลยเพราะว่ามันเป็นของเดิมจากศูนย์มากกว่า
อืม
อ่ามีแค่ชิวอย่างเดียว
อันนี้ชิวอันนี้เป็นชิวแต่งเนาะ
ใช่มีแค่ชิวแต่งอย่างเดียว ใช่ครับ
แล้วก็ท่อไหมพี่
ท่อด้วย
อ่าท่อ
เป็น
ท่อด้วยเป็น
กึ่งกึ่ง full อ่ะเพราะว่าเหมือนตัดหม้อพักออกแล้วต่อทำด้วย slip-on ออกมายาวๆเลย ประมาณนี้เชื่อม เอส ซี ไว้
และการขับขี่พี่ก็ ขี่ อาร์ สาม นะการขับขี่
ใช่
กับคันนี้เปรียบเทียบกับ อาร์ สาม เป็นยังไงบ้าง feeling ความแตกต่างยังไง บ้าง
feel feel ลากรอบตัวนี้จะได้ดีกว่าจะเยอะกว่า เอาเป็น feel สนุก ถ้าเป็น feel ของความรู้สึกตัวนี้สนุกกว่า ใช่แรงกระชาก ถ้าเป็นท่อตัวเนี้ย คือเหมือนเรียกรอบมาได้ยากมากกว่า อาร์ สาม ตัวที่ขี่อยู่ เพราะว่าใจจริงว่าจะเปลี่ยนเป็นท่อยาวเพื่อรีดรีดแรงมาให้ได้มากที่สุด อ่าแต่ว่าถามว่า feel จริงๆก็คือโอเค มันก็โอเคทั้งสองรุ่นแต่รู้สึกว่าตัวนี้สนุกกว่า ประมาณนั้น
เพราะว่า ลากรอบได้
ใช่
เสียงมันเร้าใจกว่าเพราะมันเป็นเป็นสี่สูบด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ด้วยเสียงด้วย
แต่ว่าข้อเสียก็คือ รอบต้นมันยังแบบ
รอบต้นเหมือนมันยังหายหายอยู่
เพราะว่ามันมันก็ อาร์ สามมันก็สองสองสูบนะรอบต้นมันก็จะจัดนะ
ใช่ใช่ใช่
เปรียบเทียบประมาณนี้นะครับรอบต้นนะเพราะว่า ท่อก็เป็นท่อทรงกระป๋องด้วยนะมันก็ไม่ใช่แบบรอบต้นด้วยนะ
ใช่
ต้องไปเปลี่ยนประมาณท่อยานะครับถึงจะโอเค
ถ้าต่อจากหม้อพักมันน่าจะดีกว่านี้ถ้าต่อออกมาจากหม้อพักไงมันก็น่าจะดีกว่านี้
ไปเดี๋ยวเรา
ลองมาฟังเสียงกัน
ฟังเสียงท่อนะครับ
ก็ไม่ก็อ่านประมาณนั้น จริงนะรุ่นพี่เลย
เอาเบิ้ลหน่อยไหมพี่เอาสัก
อ้าวบอกโอเคครับเดี๋ยวเจ้าของปั๊มไล่
อันนี้คร่าวๆนะเดี๋ยวเกรงใจปั๊มเขานะครับ <laughs> เขาว่า ก็ถือว่ารอเลยนะ เป็นรถที่เจอได้น้อยมากนะครับ
ใช่ผมขี่เองยังไม่เจอเลยคันอื่น ก็
ผม
ในสมุทรสาครก็มีอยู่แค่เนี้ย
ก็ไม่ผมเจอผมเจอเจอไม่กี่คันเจอไม่กี่รอบแหละ แต่ว่าในกลุ่มเราไม่มีเลยนะ
หายากครับหายากต้องเป็นเฉพาะกลุ่มจริง
นี่ก็ถือว่า รถหล่อๆเลยนะแล้วก็น่าจะเป็นคล้ายๆแรนะเพราะมันหายากนะครับเพราะว่าเป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่น นะตอนนี้ก็มีรุ่นพี่ของมันออกมาใหม่นะครับ ZX-4R นะ
ๆตามชมกันเร็วๆ
อันนี้ก็ ถือว่า
สภาพรถไม่ได้ล้าง
หล่อเลยแต่พี่ผมขอถามอีกนิดนึงขอใกล้จะจบคลิปละ อ่า รถคันนี้พี่ขี่ความเร็วสูงสุด ที่เคยทำได้
อ่าที่ test ได้มากที่สุดอยู่ที่ประมาณร้อยแปดสิบแต่ยังมันไปได้ต่อ แต่ถนนมันอยู่มันหยุดแค่นั้นก็เลยต้องต้องพอไว้ก่อน อ่า
อ่าอีกคำถามนะพี่ มีรถที่ที่ขายนะครับเป็นบิ๊กไบค์ที่ขายขายบน ตลาดทั่วไปเนี่ยมีรถในดวงใจไหมรถในฝันอะไรเงี้ยถ้าสมมติเรามีงบ เรามีถึงอะไรเงี้ยเราจะเอาเป็นรุ่นอะไรครับรถในฝัน
ถ้าในชีวิตเลยนะถ้าได้ก็คงเป็น ZX สิบ
ตระกูลคาวา
หรือใช่ตระกูลคาวาหรือไม่ก็ ซี บี อาร์ พัน ดับเบิล อาร์ อ่าประมาณนั้น
นี่ก็ผมต้องขอขอบคุณพี่มากนะที่เอารถมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องในช่องนะครับมารับชมกันก็ต้องขอบคุณพี่มากนะครับ
ยินดี ยินดีครับยินดีครับ
ก็ คลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะก็เอารถ ZX-25R นะครับที่หล่อๆนะหาเจอได้ยากมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับก็ติดตามช่องของเราด้วยนะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ